ตอนนี้อยู่ในช่องปลาร้า เอฟ ซี
มามา
กลัวเกิดอุบัติเหตุ กลัวดั้งทะลุ กลัวไปหมดอะแต่พอทำออกมาปุ๊บสวยไง พอทำออกมาปุ๊บดีแล้วลูกที่ทำ ทำดั้งอย่างเดียว
แนะนำครีมลดรอย
ครีมลดรอย อ๋อ นี่เลยครีมแคคตัสนี่เลยที่การใช้
พี่การ์ดอายุเท่าไหร่
พี่การ์ดอายุ ยี่สิบห้า ปี แล้ว
กดสั่งของตรงไหนคะ
ไม่มีทุกคนสามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนพี่เลยนะคะ ทุกคนพิมพ์ข้างหน้าตรง search ตรงเนี้ยข้างหน้าข้างบนนะ สมมติว่าทุกคนอยากซื้ออะไรใช่ไหมเช่นครีมแคคตัสทุกคนก็พิมพ์คำว่าครีมแคคตัสเลย จะมีตัวแทนพี่การ์ดเต็ม TikTok Shop เลย ขอพูดอีกหนึ่งครั้งเป็นครั้งสุดท้าย พี่การ์ดไม่มี TikTok Shop นะ ใครอยากซื้อใครอยากสั่งซื้ออะไรสามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนพี่การ์ดเลยเพราะว่าพี่การ์ดให้ตัวแทนขายทั้งหมดเลยนะคะ แบบเข้า TikTok มาปุ๊บอยากได้สินค้าตัวไหนเกฟโซแคคตัสเซรั่ม cleansing อะไรก็ตามก็คือสามารถซื้อที่ตัวแทนพี่การ์ดได้เลย น้องๆตัวแทนพี่ก็คือพูดกันทั้งวันทั้งไลฟ์สดเลยเออลองไปฟังกันดูก็คือแบบ คือการรู้สึกว่า เก่งอะ <laughs> ขยันอะการเข้า TikTok มาปุ๊บน้องๆขยันเนาะ
เด็ก
แบบเด็กกันอยู่เลยแบบโอ๊ยน่ารัก นี่ไปหาซื้อได้ที่ตัวแทนการ์ดเลยการ์ดก็จะแบบเนี่ยมามาเล่าให้ฟังว่าการใช้ยังไงใช้ตัวไหนก่อนหลังเวลาดูปุ๊บแล้วแบบโดนการ์ดตกใช่ไหมก็ไปซื้อที่ตัวแทนการ์ดได้เลยน้องๆก็คือรอรอลูกค้าอยู่นะคะ ลูกค้าสามารถแบบไปกดกันได้เลยเนาะ
ทาลิปให้ดูหน่อยค่ะ
โอเค รีบแต่งหน้าก่อน ไม่โมละ
อ๋อข้าม step ไป
ข้าม step โอเค อันนี้ก็คือทาครีมเสร็จแล้ว
กันแดดเปิดตัววันไหน
ซันเดย์
อ๋อเนี่ยพอดีเลย
กันแดดเปิดตัววันที่สามสิบนี้ อุ้ยตื่นเต้นนะ อ่าหมด
ใครอยากเห็นแพ็กเกจจริงปะ
เฮ้ย ก็เอา packaging ลงมานะ เอาให้แม่ดูดิ
มองอ่ะ
ให้ react แม่ดู อันนี้ อันนี้คือจะเป็นตัว tester นะคะ นี่ ขอแกะอันใหม่ก่อน
แม่ครับ react อันนี้ให้หน่อย product ใหม่เปิดตัวที่สามสิบ
สวยไหม เดี๋ยวแม่
อะไรอะไรสวย
กันแดด
แพ็กเกจสวย
ว้าย
แพ็กเกจสวย
สวยไหม น่ารักไหม
น่ารักดิ
ห้ามบอกพอแม่หยุด ห้ามบอกเดี๋ยวแม่พูด
บอกสีก็ได้บอกสีก็ได้ สีอะไรแม่
สีส้ม
การดูไม่ค่อยเป็นธรรมชาติแล้วเนี่ย
หยุด อย่าโปะกันเองคนดู
โอเคโอเค
คนดูเจ็ดพันอยู่อย่าโปะกันเอง เราเปิดตัววันที่สามสิบเราก็ต้องเปิดตัววันที่สามสิบสิ มา มาแล้ว อันนี้ก็คือตัว tester นะ อุ้ย คิว อาร์ code ใช้ tester ก่อน
คือตัวจริงอ่ะการ spoil ไปแล้วไง
เออเอาเมื่อกี้ซันเดย์ตด
มี มีสี่พันคนที่เห็นนะ
โอเคไป มา เป็นขั้นตอนที่ห้ามขาดเด็ดขาดก็คือน้องกันแดดนั่นเอง
พี่การใช้ลิปสีอะไรคะ
พี่การใช้ลิปมันค่ะทุกคนเป็น
ตอนนี้ยังไม่ทาลิป
ตอนนี้ไม่ทาลิป ตอนนี้มันเออมันเป็นลิปมันแบบมีสี เอาอีกละเป็นอีเพิงอะหาอะไรไม่เจอเลยตอนนี้
คืออะไรวะอีเพิง
อีเพิงไง
เพิงคืออะไรวะ
อีเพิงอะ
วุ่นวายอะไร
วุ่นวายอะเป็นบ้าเวลาแต่งหน้าแล้วแบบถ้าถ้าไลฟ์สดด้วยคือของอยู่ไหนวะหาไม่เจอนี่เป็นลิปมันแบบมีสีนะคะให้เขาแบบพูบมาให้
เพิง
อ่ะรีบทากันแดดก่อน
พรุ่งนี้มีงานตรงไหนคะ
พรุ่งนี้จริงๆอ่ะเขาเรียกเขาจะเรียกว่างานได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
มันไม่ใช่มันไม่ใช่อีเวนต์นะสิ
คือ คือเดี๋ยวพรุ่งนี้การดจะไปถ่ายเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งของการ์ดแล้วกันคือการ์ดมีความฝันว่าจะเอาเขาเรียกว่าอะไรเอาแบรนด์ตัวเองไปอยู่ที่พารากอน เราก็เลยไปซื้อ
อืม
ป้ายตรงพารากอนแล้วก็เดี๋ยวการ์ดจะไปถ่ายรูปประมาณช่วงน่าจะเย็นๆนะใช่ไหม มันมีหลายที่มากอ่ะ
เห็นปะ ขอทาอีกนิดนึงรู้สึกว่าชอบอ่ะกาชอบกันแดดที่มันชุ่มชื้นอ่ะทาแล้วแบบไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วกาเชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศอ่ะก็ชอบเพราะว่าเวลาเราทาอะไรที่มันเหนียวเราจะรู้สึกแบบ มันเหนียวอ่ะมันเหนอะหนะ
ไม่แล้วแบบอากาศไทยด้วยนะ
เอออากาศที่ไทยมันแบบไม่ค่อยอำนวยอ่ะเราก็เลยพยายามแบบ
ห้ามเหนียวเนอะนะ
คิดค้นมาแบบเฮ้ยถ้ามันจะ เอส พี เอฟ ห้าสิบอ่ะต้องแบบห้ามเหนียวเด็ดขาดแล้วมันต้องแบบชุ่มชื้นด้วยเออปรากฏว่าเฮ้ยการว่าสูตรเนี้ยน่าจะขายดีแน่นอนช่วงวันที่เปิดตัวสามสิบมันเนี้ย มันลือแล้วอะทุกคนตื่นเต้น ขอทาอีกรอบนึงรู้สึกว่าอยากให้มันชุ่มชื้น น่ะเห็นปะก็ไม่บอก
อยากให้ซ้อขายเสื้อผ้า
โอ้โห เฮ้ยเราต้องเอาเสื้อผ้าไปบริจาคอีกแล้วเนี่ย
อ๋อใช่เดี๋ยวมึงรวมให้กู
เยอะมากเลยอ่ะ มา
ซันเดย์มาตอนไหนล่ะคะนี่มีคนถามซันเดย์
สามสิบนี้แล้วทุกคน เห็นปะ
มาลืนมาลืน
มาลืนมาลืนนี้
แล้วก็ แกล้งตกใจกันด้วยนะ
อย่าลืมแกล้งตกใจแพ็กเกจกันนะถึง สี่พัน คนที่เคยเห็นแล้ว <laughs> โอเค มา ขอรอให้แบบมันเซ็ตตัวแบบหนึ่งหุยซุงยาเดี๋ยวมันหลุดกันเอง เดี๋ยวมันโป๊ะกันเอง
ไอการจะทำตัวไม่เป็นธรรมชาติอะ
โอ๊ย มันกำลังจะเอามาให้ทุกคนดูตอนนี้ไม่ได้เราคือการ์ดมีทีม marketing
มึงอะดูก่อนอีก
แล้วตัวแทนทุกคนเนี่ยเราจะลงพร้อมกันวันเดียวกัน มันคือการวางแผนการตลาดเออ
อืมแล้ววันนั้นที่การ์ดโชว์
มันเป็นอุบัติเหตุแต่อันนี้ไม่ใช่อุบัติเหตุนี้คือซุงตั้งใจครับซุงตั้งใจ
อ๋อ เขายังไม่เห็นเลย
ดูแม่นะแม่ลำขาญแม่ปิดประตูหนีละ <laughs> แม่ไม่ได้ทะเลาะกันแกล้งกันเฉยๆซุงคะไปเปิดแอร์ได้ไหมอ่ะหนูร้อน
เปิดแล้ว
มันร้อนมากเลยอ่ะ อันนี้คืออะไรอะ
กาแฟ
กาแฟหรือแกฟะ เราชอบกินกาแฟหรือชอบแกฟะ เหรอ
กาแฟกาแฟ
โอเค <laughs> ขม ขมเกินอะ มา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  ใครเอาเลทห้าการ์ดไปไหนเนี่ย เมย์คะฝากไปหยิบลิปข้างล่างได้ไหมครับ ขอบคุณนะครับ
อะไรเลท่าเหรอ
ใช่ ลิป อ๋อ tattoo packaging เลย tattoo
เหรอ
ใช่
มึงจะเปิดตัวเหรอ
ไม่
อ๋ออ๋อ
ไม่ไม่ไม่ได้เปิดตัว แต่ว่าอยากให้เห็นเนื้อข้างในไง โอเคเริ่มเสร็จแล้ว ต่อไปก็คือทารองพื้น มาขออ่านคอมเมนต์ พี่ซุงอายุเท่าไหร่ น้องถาม
ยิบอะไรวะ
พี่ซุงอายุเท่าไหร่
ยิบมาทำหน้าอะไรขนาดนั้นนะ
พี่ซุงอายุเท่าไหร่เร็ว ตอบเร็ว
ยิบ ยิบสามหรือยิบสี่วะ
ยี่สิบสี่ค่ะ พี่ซุงอายุยี่สิบสี่ค่ะพี่การ์ดอยู่ยี่สิบห้าพี่การ์ดเป็นพี่พี่ซุงหนึ่งปี
การเป็นจเพศนะ
ใช่ ปีนี้การ์ดเบญจเพสเบญจเพสคืออะไรวะ
ไม่รู้เขาเป็นเขาพูดกันตอนยี่ห้า
อ๋อ ที่เขาเรียกว่าดวงเปลี่ยนปะ
อืม
ใช่ปะ
อืม
เชื่อนะ เชื่อ
พี่ซุงผอมหรือยังคะ
เชื่อ เชื่อหมดอะซุงอยากผอม ก็ผอมลงนะ แบบว้ายน่ารักอย่าทำหน้าแบบนี้
อะไร <laughs> อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะการ
ไอ้ซุงชอบทำหน้าแบบเนี้ย น่ารักเหมือนเด็กเลย มาทาสันคิดต่อ มาต่อไปเป็นรองพื้นนะคะทุกคน ก็อันเนี้ยทากันแดดเสร็จปุ๊บเนาะก็จะทาตัวรองพื้นต่อ มา ก็คือเป็นนี่เลยน้องซันคิดตัวนี้ที่การออกมาบอกลูกค้าเนาะว่ามาไม่ทันช่วงเดือนเมษาแต่ว่าเดือนพฤษภาคมมาแล้วแน่นอนว่าใช้ทันก่อนเปิดเทอมแน่นอน
กูกูช่วยบีบนะ
อนาถอะยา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  โอเค
พี่การใช้แป้งแต่งหน้ายี่ห้ออะไร
มาต่อ พี่การจะใช้คู่กับแปรงแต่งหน้า ไม่ได้ล้างแปรงแต่งหน้ามาเจ็ดวันแล้วนี่
ยี่ห้อยี่ห้อ
ยี่ห้อเอ่อเซโฟล่า พี่การซื้อมาเป็นเซตเลย แบบมันเป็นแบบเนี้ย เป็นเซตกัน เป็นสีเนี้ย รู้สึกว่ามันนุ่มมาก
อย่านะอย่าอย่าเอาเข้ากล้องนะ
ใช่แล้วเมเม่ อย่าเอาเข้ากล้องนะ
มึงโดนนะ
โดนนะ อันนี้เขาเปิดตัวกันวันที่หกนะ
โอ้หนักกว่าหนักกว่าซันเดย์
เห็นในกลุ่มแพน marketing และชาป้าแพน product อะเดือนหน้าสะบัด
เยอะมาก
มา นี่ ต่อไปก็คือซันน้องซันคิดนะคะ ที่ทุกคนถามหากันเยอะมาก คือการใช้รองพื้นตัวนี้เพราะว่า มันนุ่มมันเนียน แล้วมันก็เกลี่ยง่ายมากๆ แต่การแนะนำนะทุกคน ใครที่แบบไม่เคยใช้กับแปรงใช่ปะลองใช้กับแปรงดู มันเกลี่ยแบบเกลี่ยง่ายมากอะ เราน่าจะเนียนไปเลยมาเริ่ม
ระบายสี
ระบายสีหน้าต้องพิถีพิถันนิดนึงหนึ่งสองสาม ฟึบฟึบฟึบ
ยี่สิบล้านใจกระโดดน้ำตอนนี้
โอ้พอพอลูกลูกพอก่อนลูก
วันนั้นสิบล้านเนี่ยโดนโดดเลย
นี่ แต่ถ้าพรุ่งนี้ยี่สิบล้านใจอาจจะเต้นกลางสยามหรือเปล่า เฮ้ยไม่เอาอะเขิน
หืมเต้นกลางป้ายดิ
ไม่เอาเขิน
เอาดิขอเพลงหนึ่ง
ไม่เอา
ไหนๆเสียเงินแล้วอะ
ไม่เอาเขิน
เอา
ไม่เอาเขิน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้แฟนคลับที่ไปยุพรุ่งนี้
ไม่เอาเขิน
เดี๋ยวพรุ่งนี้พอเจอพี่การก็ตบมือแล้วก็ยุเต้นเลยเต้นเลยเต้นเลย
เนี่ยทุกคนเวลาน้องๆทุกคนเนี่ยไปโรงเรียนกันใช่ปะหรือว่าแบบไปมหาลัยอ่ะคืออันเนี้ยซันคิดตัวเนี้ย พี่อาทำมานานมากทุกคนลองพิมพ์ใน Google เลยเพราะว่าหนึ่งคือเราเริ่มธุรกิจนี้มากับตัวแทนเนาะแล้วตัวพี่เองอ่ะพี่จะบอกทุกคนเสมอว่าพี่ดังมาก อ๋อใช่ <laughs> ไม่วันหนึ่งอ่ะถ้าเราเริ่มมีชื่อเสียงแล้วเราเริ่มเป็นคนที่ mass แล้วใน TikTok อะไรเงี้ยลูกค้าทุกคนเขารู้จักเราอยู่แล้วการที่เราจะมาลงขายแข่งใน TikTok Shop กับตัวแทนเพราะฉะนั้นถ้าเป็นคนธรรมดาหรือว่าคนทั่วไปเขาก็จะต้องซื้อกับพี่การ์ดอยู่แล้วถูกไหมเพราะว่าเฮ้ยพี่ดังสุดพี่ก็ฉันจะซื้อกับพี่พอพี่ลงไปขายปุ๊บก็แปลว่าเราจะขายแข่งกับตัวแทนหรือเปล่าเพราะฉะนั้นมันไปลบรายได้เขาด้วยพี่ก็เลยแบบก็ไม่เอาเข้า TikTok Shop ก็เลยจะให้ตัวแทนเป็นคนขายประมาณนี้ อืม ก็สามารถหาซื้อที่ตัวแทนเลยทุกคน เอาแล้วนะ
รีบมาวันไหนคะ
เอาแล้วนะฉันจะรีบแต่งแล้วนะ
เออมึงรีบละ กดกอ ดูแลหุ่นยังไงเหรอคะ <coughs> ไม่ดูผมบอกเลยไม่ดูแล้วก็ไม่กินไม่เลือกเวลาหิวตอนไหนก็คือจะกินตอนนั้น
เฮ้ยคนไลค์สี่แสนแล้วพวกแกไลค์กันเร็วกันอีกแล้วอะ
มึงจะโดดน้ำเหรอ
ฮะ
มึงจะโดดน้ำเหรอ
ไม่โดดแล้วพอแล้ว โดดเลยเยอะแยะเลย
<coughs> อย่าลืมนะทุกคนไปเล่นป้ายกันด้วยใครถ่ายติดป้ายโฆษณาแล้วติดแฮชแท็กตามหาซอการ์ด ใครยอดวิวเยอะเดี๋ยวพี่จะแจกแอปเปิล
เฮ้ย อย่าพึ่งแป๊บนึง มา
รีบเร่งละเอาละ ตอนนี้การ์ดกำลังจะใช้สมาธิอยู่
จุงคุยเลย
ไปละเร่งละ
กัดร้อนอ่ะ กัดร้อนครับโอ้ยกัดไม่มีคอนซีลเลอร์ กัดไม่มีคอนซีลเลอร์มีคนยืมคอนซีลเลอร์กัดไปอ่ะ
ฉัน
ซุงบอกใครยืมคอนซีลเลอร์กัดไปใช่ชั้นสอง
อยู่ชั้นสองเปล่า เอาไปให้กูไปหยิบใช่ไหม
ใช่สวีทพี่หน่อย ขอบคุณครับ โอเค
เนี่ยแหละการออกกำลังกายของกูเดินไปเดินมา
<laughs> มีแผนจะซื้อบ้านไหมคะ มีแผนนะ การ์ดอะตอนแรกอะอยากซื้อบ้าน อยากอยากซื้อบ้าน รู้เลยว่าอยากซื้อบ้านแบบแนวไหนใช่ปะแต่พอรู้สึกว่าตัวเองยังอายุยี่สิบห้า มันเหมือนแบบ
อย่าเรียกบ้านที่มึงดูอะ
ฮะ
มึงบอกราคาเขาไปด้วย ที่มึงเปิดดูอ่ะบูมทลิตพี่บูมทลิตรีวิวบ้านร้อยห้าสิบล้าน
อ๋อ ใช่เขารีวิวบ้านไว้
ยังไม่จบ
ใน
ยังไม่จบให้กูไปนัดดูซุ่งฝากฝากพี่เขาไปนัดดูหน่อยพี่เขายังไม่ขายเฮียหน้าเป็นตูดเลย
ใช่เออ ก็เลยยังไม่ได้ซื้อ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ ปลาร้าด้วยนะครับ มุ่งสู่ ห้าหมื่น sub เย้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  อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ห้าหมื่น sub ไปด้วยกัน